สวัสดีครับ บรรยากาศหนูน้อยเล่นอยู่คนเดียวบนรถนะครับ เบาๆลูกเบาๆ โอ้โห ชุดคือเป็นจังซั่นน้อ เฮตต้าจ้า ครับ เล่นคนเดียวครับ รออีแม่ รอเอื้อยรออ้าย เข้าไปซื้อข้าวของครับเครื่องใช้เมือบ้านนะครับ ก็เลย เปิดเพลงครับให้เพิ่นได้ฟังนำนะครับ โอ้แดดร้อนมื้อนี้แดดร้อนครับ เบิ่งบรรยากาศหลังรถนะครับ แดดดีครับ เมฆสวยงาม จ้า โอ้เฮ็ดตะมุตะมิอยู่บ่ทันได้นอนเที่ยงอยู่นะครับ ตื่นมาก็เดินทาง ต่อเลยลูกสาวก็ได้ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหวานยิ้มหวานบ่หวานให้แล้วตอนนี้อารมณ์กำลังรอคอยคุณแม่กลับมาโอ้ยหิวบ่น้อหิวบ่น้อ มัมมัมไหมลูกมัมมัมไหม มัมมัมไหม มัมมัมหรือเปล่าถ้ามัมมัมก็ อ้าวนี่ มัมมัมเลยอ่ะ มัมมัมเลยอ่ะ มัมมัมเลยนะ เฮ้ยนอนลงก็ได้ลูกนอนลง นอนลงอ่ะ คือนอนจังซั่นเนาะบัดนี้ ใส่เบิ่ง พ่อสิเอาให้ มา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 นอนลงนอนลง เอ๊ะ โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้โอ้หล่นซะเนาะหล่นซะเนาะ หล่นซะเนาะ โอ้เอา ได้กินแล้วบัดนี้เอาอ้าม นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงนอนลงโอ้โอ้ย ทรงใดนี่ท่าใดนี่ คุณน่ะนอนแล้วก็ขานี่ไปทั่วแล้วครับ เอายืนอีกแล้วเอานั่งก็นั่ง <coughs> ดึงหมอนออกมาก่อน นอนลงบัดนี้ โอ้ ถีบพอดี โอ้ เป็นจั่งซั้น มักแบบนี้ มัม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  ขอบคุณทุกการติดตามรับชมจ้า เก็บภาพเนตตามาฝาก หากว่ามีคนคิดฮอดคิดถึงนะครับ กดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ อ้าว ซี้หน้าซี้ตาผู้อื่นแล้วเด้อบัดนี้ ซี้หน้าเป็นแล้วเด้อบาดนี้ พุ้น โอ้ พระเจ้า